Kampung-Sci นะครับท่านผู้ชมนะครับ วันนี้พาท่านผู้ชมมาดูตัวทากนะครับ ตอนนี้เห็นไหมครับ ทากกำลังเดินขึ้นบนต้นทุเรียนนะครับท่านผู้ชมครับ ก็ถือว่ามันเป็นตัวศัตรูของต้นทุเรียนอีกตัวหนึ่งนะครับ นะผมไม่นึกคาดคิดว่ามันจะขึ้นมาแล้วก็ ขึ้นมาเรื่อยๆ แล้วก็ไปที่ใบนะครับท่านผู้ชม ตัวนี้อันที่จริงอ่ะมันกำจัดไม่ได้ยากนะครับ ก็คือแค่ จับตัวแล้วก็ไปจัดการนะครับ หรือหาในส่วนของไอ้เป็ดนะครับ ว่าอะไรก็แล้วแต่หอยตัวนี้ครับ หอยทากมันก็จะขึ้นมาตรงนี้เนาะ มันขึ้นมาแบบขโยงเลย อันนี้ที่ผมถ่ายวิดีโอขึ้นมาเนี่ย ก็คือตอนนั้นมันกำลังขึ้นอยู่พอดีเลย ผมก็เลยตกใจว่ามันเกิดเพราะอะไร แล้วมันจะไปทำยังไงต่อไปนะครับ ก็สังเกตไปเรื่อยๆนะครับ มันก็จะขึ้นไปตรงนั้นนะแล้วก็ไปอยู่ที่ใบที่เป็นใบที่รูๆก็เป็นส่วนหนึ่งของทากเช่นเดียวกันนะครับท่านผู้ชมครับ